มาค่ะ นั่งกินข้าวหน้าบ้านนะ ตามาเด้อ กินข้าวเด้อ กับข้าวนะคะ ก็มีปลานะคะ มีต้มหอย แล้วก็มีไข่ต้ม มีไข่ต้ม แจ่วนะคะ FC มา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  ต้มหอยไม่ได้เก็บเอาที่ทุ่งนานะ ต้มหอยเข้ามาจากบ้านนู่น มาตากินข้าว มากินข้าว คือไหลมือไวแท้ คือไหลมือไวแท้ มันฮ้อน ไปหาน้ำแล้วบ่ ไปหาน้ำแล้วบ่ อ๋อ พาไปหาน้ำละ อ๋อ คนก็อยู่โฮมสะก้อน ให้มันกินหญ้า มานั่งดินพี่มา มานั่งดินพี่ กินต้มหอยพี่ ถ้ามันกินหญ้าอยู่หั่นแหละ มันมีไปที่เลย มันก็กินหญ้าอยู่หั่นแหละ โอ้ย ต้มไข่ก็ร้อนอยู่นะ FC
กินข้าวเช้าแล้วบ่ บ่ได้เผลอกิน โอ้ แกงปลา เจ้าลาวอยู่บ่ต้มหอยเขาละแบ่งเฮ้อ บ่ โอ้ จะไม่กินหอยเนาะ แถวบ้านเจ้ามีแต่เอาหื้นผู้เนาะ งัวควายนี่ละ มันไม่ได้ผู้เอาหื้นเนาะ บ้านควายน่ะเอาหื้นผู้ได้ยามนี้น่ะ ยามนี้น่ะเอาหื้นไว้ผู้นะ สำบายแล้ว มันกินรถมันมีฮ้อน เจ้าก็นั่งอยู่แถวโฮมหั่นแหละ ย่ามแลง ย่ามแลงเลี้ยงอยู่ในบ้านมันได้น้ำบ่ มันได้หนองน้ำบ่ อ๋อ สบายแล้วเลี้ยง เออ สมัยตะกี้แม่ข้อยก็เลี้ยงควายแบบนี้ละ ฝูงบักใหญ่นะนี่ละ สมัยตะกี้นะ แต่ว่าช่วงนั้นมันราคาถืก แม่ข้อยขายงัวฝูงบักใหญ่หนึ่งขาย 30,000 หนึ่ง เดี๋ยวนี้พัดราคาควายตัวหนึ่งมันไม่ได้เนาะ 30,000 เนาะ สมัยแม่ข้อยขายละ ฝูงบักใหญ่หนึ่ง 10 กว่าโตละ 30,000 มีฮอด 20 บ่ ก็ยังดีอยู่ เดี๋ยวนี้พะราคางัวบ่ถืกกะดอ
<laughs> ขี้เกียจนอนรอจนตกเตียงเลยเหรอลูก โอ้ยป้าหิวแล้วหิวแล้วกินหญ้าไปแล้วดูสิเขาหิวแล้วไม่ได้กินอาหารตั้งแต่เมื่อวาน ไปลูกไป ไปกลับบ้านไปอ่ะเดี๋ยวจะเดินกลับบ้านไม่ไหวนี่นี่นี่เร็วเร็ว เร็วเร็วเดี๋ยวจะเดินกลับบ้านไม่ไหว เร็วนี่ไง แม่เอาอาหารเม็ดมาให้แล้วนี่ นี่ มากินเร็ว จำปานี่อาหารเม็ดนี่ มากินเร็ว ไม่หิว ไม่สบายหรือเปล่าไม่ได้กินอาหารตั้งแต่เมื่อวาน สวัสดีค่ะเรามาดูเห็ดกันนะว่าวันนี้ออกไหม เห็ดเอ่ยนะคะเมื่อวานนี้ยังเห็นอยู่นะ อุ้ยดอกนี้แก่ไปแล้ว เมื่อวานนี้โดนแตนตอดอยู่ตรงนี้แหละ วันนี้ก็เลยไม่หานะกลัว โดนตอดอีก ไปจำปากลับบ้านลูกไป ไปหากินข้าว โอ้หญ้าก็ขึ้นเต็มเลย เห็ดก็ไม่ออกแล้ว นอกจากจะออกรอบใหม่ ไปลูกไปกลับบ้านไป ไม่สบายบ่ เห็ดเพาะนะคะ สงสัยโดนแดดหรือเปล่านี่แตกเลยนี่ ดอกสองดอกนี้ก็แตกเหมือนกันนี่ โอ้ยังอ่อนๆอยู่เลยนะนี่ โอ้มันแตกนะสงสัยโดนเราเดินไปเดินมาเนาะเราเดินไปเดินมามันยังไม่โตเลยนะ FC นะนี่ แต่ว่ามันแตกแล้วยังไม่โตเลยแต่ว่ามันแตกแม่ดาเห็นวันก่อนนั้นนะดอกใหญ่อยู่นะ นี่ดอกนี้ก็แตก แตกเพราะว่าโดน อ้าว ยังอ่อนๆอยู่เลยเสียดายจัง นี่อันนี้ก็มีนะนี่ มันอยู่ใต้หินอีกก็เยอะนะ พอฝนตกมันก็หินมันกระเด็นออกเนาะมันโดนฝนมันก็กระเด็นออก มันก็โตขึ้นมาวันนั้นนะแม่ดาเห็น ตั้งหลายหน่วยนะวันนั้นนะแม่ดาเห็นตั้งหลายหน่วยโอ้มันแตกนะ FC ทำไมมันถึงแตกเนาะ ทำไมมันถึงแตก ยังเล็กอยู่เลยนะยังอ่อนๆอยู่เลยนะ นี่ ยังเล็กอยู่เลยยังอ่อนๆอยู่เลย ทำไมมันถึงแตกเนาะมันโดนแดดหรือเปล่า อ๋อมันดันหินขึ้นไม่ได้ พอมันโดนแดดเนาะมันดันหินขึ้นไม่ได้มันก็เลยแตกนะ FC มันใช้แรงดันเยอะ เพราะดินมันแข็งเวลาฝนไม่ตก เวลามันโดนแดดเนาะดินมันแข็ง มันขึ้นไม่ได้มันก็เลยแตก วันที่ฝนตกนะแม่ดาเห็นอยู่ตั้งหลายเม็ดนะ โตกว่านี้อีก โอ้ยตัวนี้แห้งไปเลยเนี่ย ดอกนี้แห้งไปเลยดูสิ ถ้าไม่สังเกตดีๆนะไม่เห็นนะเห็ดเพาะนะมันยังเล็กอยู่เลยนะนี่ แต่ว่ามันก็แตกเนาะ มันแตกเพราะว่าถ้าฝนไม่ตกมันก็ขึ้นไม่ได้นี่ นี่ เม็ดขาวๆนี่ FC เม็ดเห็ดเพาะนั่นนี่ นี่ก็เห็ดเพาะเหมือนกันนั่นนี่ แต่ว่ามันขึ้นไม่ได้มันดินมันแข็งเนาะ มันต้องฝนตก และอีกอย่างหนึ่งเราเดินไปเดินมา ทำให้ดินมันแน่น ทำให้ดินมันแน่นทำให้ดินมันแข็ง มันก็เลยขึ้นไม่ได้ ยัง พา FC มาส่องดูเห็ด ส่องดูเห็ดก่อน เร็วๆไม่สบายหรือเปล่า เร็วๆลูก ไม่ต้องร้องมาเดินมาเลย เอาตกสะพาน มา กลับบ้านกลับบ้านไม่ต้องร้อง เห็ดตรงนี้ก็เท่าหมดแล้ว มันออกแล้วมันก็หมดไปเนาะ แล้วนอนทำไมลูกไม่สบายบ่ หึ เอา เป็นอะไร เป็นอะไร มาดูเห็ดปวกตรงนี้นะคะเมื่อวานนี้มันขึ้นอยู่เนาะ ที่ศาลปู่ดำนะคะ วันนี้ขึ้นอยู่ เมื่อวานนี้ขึ้นอยู่ได้ดอกใหญ่หนึ่งแต่วันนี้ไม่ขึ้นเลยเนาะ วันนี้ไม่ขึ้นเลยสักดอกเลย ไปลูกวิ่งกลับบ้านไป เร็วกลับบ้านเร็ว เมื่อกี้จับนกแต่ไม่ทันสักตัว ต้มหอยอยู่นะคะอันนี้หอยที่ เสี่ยวของแม่คำใสเอามาฝากเนาะ สุกแล้วแต่อันนี้ไม่ได้เอามาอุ่นนะคะเอามาอุ่น กินเมื่อคืนนี้ก็เห็นมันอ้วนดีแล้วก็มันก็ อร่อยด้วยนะคะมันไม่เหนียว แม่ดาก็จะต้มไข่ใส่ด้วย2 ใบ อุ่น เดี๋ยวรอให้ไข่สุกก่อนเนาะ ในระหว่างรอต้มหอยสุกนะคะแม่ดาก็มาจัดระเบียบก่อนนะ มาม่าที่ FC เหมาของเสียเส้นนั่นแหละยังกินไม่หมด ก็เลยจัดระเบียบก่อน นี่แหละน้องนาเดียก็กินนี่แหละ นี่ก็จอกมาม่า จัดระเบียบก่อนเด้อ นี่ลมพัดเนาะลม แต่ว่าไม่ได้เอาไว้ข้างบนดีกว่า เพราะว่าเอาไว้ข้างล่างเดี๋ยว น้องๆมันเอื้อมถึงมันจะเอาไปกินซะก่อน ก็มีมาม่า ไว้สำหรับนาเดีย นี่กะทิกล่องว่าจะซื้อมาทำ ของหวานยังไม่ทำซ่ากะทิ อันนี้ผ้าเอาไว้เช็ดโต๊ะ จอกน้ำ ก็บอกไม้ไผ่นะคะทีดูสิ ยังใช้ได้ดีอยู่นะเดี๋ยวล้างก่อน จอกน้ำก็บอกไม้ไผ่ อันนี้คือกระบวยนะคะ แม่ดาก็หาซื้อกระบวยมา ได้กระบวยแล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้โอ่อุน้ำนะคะเนาะ นี่สวยนะคะทำจากกะลามะพร้าวนะ แต่เขาขัดแบบสวยมากเลยนะนี่ สมัยก่อนเนี่ยก็ใช้แบบนี้แหละค่ะ ไม่มีขันเนาะเขาก็ใช้ของใช้ที่ เขาเรียกว่าวัตถุดิบ จากธรรมชาติเนาะมะพร้าวเอาไปขูดเอากะทิแล้วนะคะ เอากะลามันมาทำกระบวยตักน้ำหรือว่าทำเป็นถ้วยตักแกงก็ได้นะคะ สมัยโบราณเนาะ ยังไม่มีถ้วยจานชามนะคะแม่ดายังมองหาอู่น้ำอยู่นะ อุน้ำเย็นนะคะแม่ดาจะเวลาไปโน่นไปนี่ไปข้างนอกแม่ดาก็จะมองหา ถ้าเจอก็จะเอามาสักหนึ่งอุนะคะ เอามาใส่น้ำเย็นกินเนาะ แทนกระติกน้ำนะคะ เดือดหรือยังเนาะหิวแล้วหิวแล้ว เมนูหลักก็คือไข่นี่แหละค่ะเนาะไข่มาม่า เมนูหลักไข่มาม่าปลากระป๋องนะคะ ปลาแห้งนะคะ อันนี้ ปลาแห้งมาม่าปลากระป๋อง อันนี้คอลลาเจนนะคะคอลลาเจนแล้วก็ ทีพีโกโก้นะคะ FC อย่าลืมนะคะ สนับสนุนผลิตภัณฑ์ของมนโอมเด้อนะคะ สั่งในนามช่องแม่ดา แฟมิลี่ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนน้องใหม่หรือว่าโกโก้นะคะ หรือว่าทีพีคอฟฟี่นะคะ สั่งในนามช่องแม่ดา แฟมิลี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะโอ้ยน้ำยังบ่ติ่งคิงเลยพี่น้องเอ้ยสิได้กินบ่น้อนี่ ทางนี้มันเป็นทางลมผ่านเนาะ เร่งไฟขนาดนี้ก็ยังไม่แรงเลย น้ำยังไม่ติ่งคิงเลยสิได้กินบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ